ตามช่องเราครับ
อ้าวลุง
เห็นไหม คือก็ซื้อเพื่อหวังเอารถไม่ได้เอาบ้าน
ไม่ได้แล้วเราต้องรู้นะว่าแคมรี่รุ่นนี้ก็หากัน
ลุงพลครับ
เขาลงกันเด้อ โอ้ต้นไม้ปลูกดีเนาะเข้าใจปลูกได้ในใครปลูก
ร่มดีจัง
โอ้
อย่าเลี้ยงอย่าพูด
พูดเรื่องต้นไม้มาก
นะครับ
มันสะเทือนใจไง
นะครับ
อิจฉาเหรอ
ไม่มาแล้วเหรอ
อิจฉาเหรอ
ครับพี่
เฮ้ยอิจฉาแค่ปลูกต้นไม้ก็อิจฉา
เดี๋ยวเป็นประเด็นครับผม
รถตู้ไม่มาแล้วเหรอคะ
มาเป็นรถไฟแล้ว
อ๋อเป็นรถไฟไปแล้ว
จะได้บอกสองคันเดี๋ยวเมื่อวานบอกสามคันไม่พอใส่
รดน้ำครับ
ไม่รู้ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับดันนางกวักพันไลนะครับพันไลนางกวักมหาเสน่ห์
ตอนนี้ผมเพาะต้นโพไว้4ต้นนะ ลุง เพาะต้นโพไว้4ต้น
หาลุงกล้าครับผม ยายโจ้ก็ไม่มาลดต้นไม้ให้เลย
เขารถตอนเย็นครับมีลุงเนี่ยรถกลางวันครับ
กลางวันมันก็
พี่อ๋อ
ลุงเอา
พี่อ๋อไปเคลียร์นะตอนเช้ากับตอนเย็นใช่ไหม
เขาก็รถอยู่
วันมันกับเทน้ำร้อนเลย
ต้นกล้วยไม่มีใบ
นั่นก็เอาน้ำ
โอ้นะครับนี่คือเขาเรียกว่าอยู่เพื่อลูกนะครับนี่ใบไม่มีนะครับมีแต่ลูก
ตอนนี้ผมยังงงอยู่ว่า
หมาอะไรมาทำเนี่ย
อยู่เพื่อลูกจริงๆนะครับความเกลือนี่ครับ
ต้นกดดินก้อย
ถามจริงไม่ร้อนกันเหรอครับมันเย็น
อาหารมาอีกแล้วนะครับไปแล้วครับขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
กินกับข้าวเลย
พี่อ๋อหิวข้าวมาก
ขนมจีนครับวันนี้ขนมจีนนะครับ
เองครับอันนี้ครับ
เอายืนถ่ายนานๆลืมรถถอดดิ
คือ ยับ นะครับ
จะได้เป๊ะเลยจะไม่อยู่กลางแดด
หนูเห็นแกเลงไงหนูก็เลยเสนอไม้บรรทัดเลย
ไม่มีคนดู บรรยายไปเลยครับนี่ก็บรรยายไปว่ามีแดดเดอร์มาอยู่ข้างหลังมีพ่ออยู่ข้างหลังมี แล้วก็ต่อยมาตรงนี้เนี่ยถ่ายได้
นี่ ไปครับใครอยู่ข้างหน้า มีแดกเดอร์อยู่ข้างซ้าย
เออ
มีดาวหอมอยู่ข้างหน้า
นั่น
มีนะ
มีแม่มาต่อย
อ๋อแม่มาจ่อยด้วยแม่มาจ่อยด้วย
นี่มียาล่ามาแล้วยาล่าไม่รดน้ำ
ยายละไม่รดน้ำต้นไม้ลุงเลยรดน้ำกลางวันเลยนะคะ
อย่าให้โดนปลดได้ไหมล่ะ
รดน้ำเลยนะ
อย่าให้โดนปลดนะ ถ้าวันไหนโดนปลดแล้วจะมาร้องไห้นะ
ปลดอะไรคะ
ฮะ
ก็ปลดที่หกกด
อ๋อ
รถจะได้ล่ะ
ฮะ
รถแล้วน้ำเขา
อ๋อ อ่ะ ก็บรรยากาศลุงรดน้ำต้นไม้
อันนี้อาจดีครับอันนี้ครับ ตามช่องเราเนี่ยเอาจอกันครับ